สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่าเรื่องหนังสั้นๆนะครับหนัง3เรื่องนะความใกล้เคียงกับสถานการณ์ปัจจุบันก็คือหนังเกี่ยวกับการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสนั่นเองโอเคครับหนัง3เรื่องนี้ก็จะมีจุดเด่นหรือว่าจุดที่คอยจะสื่อสารกับผู้ชมเนี่ยแตกต่างกันไปเนาะแต่ละเรื่องเนี่ยอย่างเช่นครับ The Flu นะครับเป็นหนังเกี่ยวกับไข้หวัดนกที่มีการแพร่ระบาดโดยการที่คนต่างด้าวเข้ามาในประเทศแบบผิดกฎหมายนะครับเมื่อคนเข้ามาในประเทศแบบผิดกฎหมายปั๊บขั้นตอนหนึ่งที่มันจะหายไปก็คือขั้นตอนการตรวจคนเข้าเมืองนะครับที่หายไปดังนั้นเมื่อคนต่างด้าวเข้ามาแบบนำเชื้อไวรัสเข้ามาด้วยเนี่ยมันก็จะเกิดการแพร่กระจายในเมืองนั้นอย่างรวดเร็ว และเขาจะสื่อเห็นว่าเชื้อไวรัสเนี่ยมันจะแพร่กระจายได้อย่างไรบ้าง ก็หนังเรื่องนี้ก็จะเป็นการสื่อการแพร่ระบาดเนาะแล้วก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งครับของหนังเรื่องนี้จะสื่อก็คือ การที่คนคนนั้นนะถูกกักกันนะหรือว่าทั้งเมืองเนี่ยโดนปิดประเทศหรือว่าปิดเมืองไปเนี่ยมันต้องรับมืออะไรกันบ้างนะครับแล้วก็ชีวิตของคนที่โดนปิดเมืองไปเนี่ยเขาต้องใช้ชีวิตอย่างไร แล้วก็ทรมานอย่างไร แล้วก็รวมถึงการที่ต้องรับข้อมูลแบบบิดเบือนจากรัฐบาลด้วยนะครับรวมถึงการทำงานของหน่วยแพทย์นะครับซึ่งหลักๆแล้วนะของเรื่องนี้มันจะเน้นหนักไปที่การใช้ชีวิตของคนในเมืองที่โดนปิดเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันอย่างไรนะฮะ เรื่องต่อไปครับคือ World War Z เนาะ World War Z แน่ๆครับก็เป็นหนังซอมบี้เนาะจุดเด่นของเรื่องนี้ก็คือการผจญภัยแล้วก็แอคชั่นบู๊หนักครับใช้ปืนยิงระเบิดตู้มนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับที่จุดเด่นของเรื่องนี้ที่ผมเห็นก็คือพระเอกเนี่ยจะเป็นคนที่ช่างสังเกตนะครับแล้วก็เป็นเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็น pattern คอยแบบว่าคุณต้องไปหาคนนี้เพื่อจะได้ข้อมูล เมื่อคุณได้ข้อมูลนี้ปั๊บคุณต้องไปหาคนต่อไปนะครับเพื่อจะไปหาต้นตอของเชื้อไวรัสแล้วก็ไปหาจุดอ่อนของเชื้อไวรัสนั้นว่าเชื้อไวรัสเนี่ยมีจุดอ่อนอะไรบ้างเนาะผมชอบมากคือ จุดอ่อนของเชื้อไวรัสในเรื่องนี้ก็คือเขาบอกว่าไวรัสนั้นเป็นสิ่งมีชีวิต และสิ่งมีชีวิตต้องการที่จะมีชีวิตต่อ ดังนั้นไวรัสจะต้องไปหาคนที่แข็งแรงพอที่จะให้มันเชื้อไวรัสนั้นมีชีวิตต่อไปได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของหนังเรื่องนี้เนาะคือมันบู๊นะครับแล้วก็ช่างสังเกตนะครับก็จะเห็นแนว การเมืองนิดๆหน่อยๆหรือว่าการทางการแพทย์เนาะว่ามีขั้นตอนอะไรกันบ้าง
และเรื่องสุดท้ายเราจะพูดถึงกันนะครับคือเรื่อง Contagion นะครับ Contagion นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าจะใกล้เคียงกับสถานการณ์ในปัจจุบันมากที่สุดเนาะเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเชื้อไวรัสที่มาจากสัตว์แล้วก็ไปสู่คนได้แล้วก็แพร่กระจายรวดเร็วด้วยการเดินทางหรือว่าการเดินทางโดยสารด้วยเครื่องบินเนี่ยข้ามทวีปกันก็สามารถที่จะติดต่อได้อย่างรวดเร็วนะครับในเรื่องนี้ครับจะมีตัวเอกละครเยอะมากนะครับแล้วก็มีความสำคัญของแต่ละตัวนี่ค่อนข้างจะสำคัญทีเดียวเชียวแหละแต่ผมจะเล่าสู่อะไรที่มันแบบเด็ดๆแล้วกันนะครับอย่างเช่นครอบครัวพระเอกเนาะพระเอกเนี่ยจะเป็นครอบครัวที่ติดเชื้อแล้วก็ตายห่ากันหมดนะครับยกเว้นตัวพระเอกเองนะครับตัวพระเอกนี่ทำไมถึงไม่ตายพระเอกนั้นมีภูมิต้านทานต่อเชื้อนี้นะครับก็มีฉากหนึ่งครับที่พระเอกนั้นเคยคุยกับหมอเหมือนกันว่าทำไมคุณไม่เอาเซลล์ของผมไม่ก็เลือดของผมเนี่ยไปทำวัคซีนกำจัดไวรัสล่ะหรือว่าจะเป็นวัคซีนป้องกันคุณทำไม่ได้หรออะไรแบบนี้แต่ว่าหมอก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็ต้องใช้เวลานานแล้วก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนก็ได้นะครับดังนั้นนะไอ้ทฤษฎีนี้ก็เลยตกไปเนาะไอ้ตัวที่2นะครับที่ผมชอบมากนะครับไอ้ตัวละครตัวนี้ก็คือไอ้ตัวนักข่าวเนาะไอ้ตัวนักข่าวนี่จะเป็นคนที่พยายามที่จะรู้ข่าวก่อนนั้นนะแล้วก็กระจายข่าวให้คนนั้นรับมือได้ทันนะแต่ข้อเสียของมันนั่นก็คืออะไรที่มันเยอะเกินไปนะมันก็จะทำให้คนนั้นตื่นตระหนกได้นั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ให้ร้ายกับต่อรัฐบาลด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับมีทั้งการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะแล้วก็การเมืองเนี่ยจะยกให้กับตัวคนที่เป็นหัวหน้าของกรมอนามัยโลกนะครับคนนี้ก็จะเป็นคนที่จะดูแลทุกอย่างนะครับแล้วก็จะให้เราเห็นถึงขั้นตอนของกรมอนามัยโลกแล้วก็ราชการเนาะว่าหน่วยงานราชการนี่ทหารเขาทำหน้าที่กันอย่างไรแล้วก็ต้องสื่อสารต่อประชาชนนั้นอย่างไรบ้างแล้วก็ทำให้ประชาชนนั้นไม่พอใจหรือจะมีข้อขัดแย้งอะไรต่างๆนานานะครับก็เป็นเรื่องที่ ให้เราเห็นถึงภาพรวมใหญ่ๆเนาะแม้แต่รัฐบาลนักข่าวประชาชนทหารอะไรแบบนี้ก็มาเกี่ยวข้องกันหมด
โอเคสรุปง่ายๆนะก็คือหนังเรื่อง The Flu เนี่ยจะเห็นถึงชีวิตของคนที่โดนกักกันในเมืองครับส่วน World War Z เนี่ยจะเอาแนวแอคชั่นบู๊ระห่ำนะครับตื่นเต้นนะครับส่วนแนว Contagion เนี่ยจะเอาได้ทุกแนวเลยก็ได้นะครับยกเว้นแนวแอคชั่นเนาะไอ้ตัวนี้จะให้ความรู้เราซะส่วนใหญ่ครับหนังเรื่องนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม